สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ลูกค้ามาจากแฟนเพจ
ใช่ค่ะ
ค่ะติดตามใครมานะ
พี่ออฟค่ะ
ออฟปองศักดิ์นะคะ เดี๋ยววันไหนพี่ออฟมาพี่บอกพี่แจ๊คเป็นคนบอกให้นะ
ได้ค่ะ
อ่านิดนึงค่ะ พี่จ้อมมาถ่ายนิดนึง พี่แจ๊คจะ present นิดนึงครับ อันนี้ไหนช่างอยู่ไหนอ่ะ ช่างบูไปไหนไม่รู้ ไม่เป็นไร ดูนะลูก อันนี้คุณเขาทำทำสี lowlight ออกส้มนะคะ ส้ม เนี่ยค่ะ สวยเลย อันนี้ไดนะคะ ไม่ได้ม้วนนะคะ ไดเอา อันนี้เนี่ยช่างมานี่เราลูกมา เนี่ยพี่โบ พี่โบฟอกนิดนึงใช่ไหมฟอกกี่รอบ ฟอกสามรอบลูกค้ามามาตั้งแต่ตีห้าหรือเปล่าคะ มาตั้งกี่โมงคะ
ตีสองค่ะ
มาตีสองนะคะ กลับมาตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
สวยดี อันนี้ไล่ผมออกไปแบบนี้ค่ะ ออกไฮไลท์ส้มๆ ฉลองรับปีใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วจะมาอีกไหมคะ ไม่มาแล้วนะ
มาค่ะมาทำ lowlight ต่อค่ะสวย
อ่ามา เออ เป๊ะนะช่างบูนะ แนะนำนิดนึงค่ะ ตัดผมดี ผมสวย ไฮไลท์เลิศนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ